หมานจอย
เอ้า
หมานจอย แต้มที่ 8 มาแล้ว <laughs> อ้าว อ้าว ถือว่าไงคู่แล้วครับนี่
จวด จวดแล้วมื้อนี้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว จื้ย ลายทำทาย
สุดท้าย
มาแล้ว เนี่ย ได้จวดแล้วมื้อนี้ เว้าแล้วก็จวด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคน FC เก่า FC ใหม่ มื้อนี้เสียงอาจสิแตกๆ แหน่เด้อครับ
ที่สองเนาะ
ยังบ่ทันดีปานใด
สองตายาย
วัดได้ลงเป็นหมดเฮือนแล้วครับ นี่ก็ลงท่งลงท่าอีกมื้อนึงครับ ลุ้นกับตาเพ็งกับญาติเบิ่งสิหมานบ่มื้อนี้ ห่างหายไปหลายมื้อครับ
หลายมื้อเป็นอาทิตย์ที่แล้ว
ไข้หวัดใหญ่เพิ่นมาเยี่ยมฮอดเฮือน <laughs> ปะเพิ่นไปบ่ได้ครับ ลุยกันเลยครับมื้อนี้ หมานบ่หมาน มา มาญาติ หมานแล้ว หมานแล้วมื้อนี้ แต้มแรกเป็นกบเลย กบไงครับ กบไง ตาเพ็งประเดิมก่อนมื้อนี้ จากบ่ได้ลงท่งลงท่าหลายมื้อพี่น้อง แทบบ่เป็นไงเลยครับ
นั่น
โอ้ย เหลืองเออเหอเลย เหลืองอุ้ยหุยเลย เหลืองจึ่งครึ่ง
เหลืองเอเฮ
เหลืองเอเฮ ขี้ดินก้อนนั่นออกให้แน่น อ้าว ตัวแรกแข็งมัน
หมานแล้วจ้ะพี่น้อง หมานแล้ว
นี่
จื้ย ลายทำทาย
ใส่งามๆ ครับ แต้มแรกแข็งมันมื้อนี้
มันมัน
แทบบ่เป็นไงเลยครับ เกี่ยวบ่ถืกบ่ฮู้เลย มัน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  เอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาเด้อ
เดี๋ยวเฮาก็ได้สี่โตห้าโตแล้วเนาะ
ยังเป็นหวัดบ่ทันหายดีดอกพี่น้อง ขอโทษขออภัย เสียงยังบ่ทันชัดอยู่
มาหาคิดฮอดพี่น้องนะ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ
แม่นครับ เสียงแตกๆ แต่ก็ขอโทษขออภัย เสียงบ่ชัด เป็นเทื่อนี้เป็นโดนครับ ญาติครบอีกแล้วครับ ทั้งคุณ เขียดโม่ครับ แม่ว่าไงครับ
นี่ก็อีหลีด พออันใดเอานั่นแหละพี่น้อง
เนี่ย ทันบ่น้อบัด
เขียดมันจะเร็ว
นี่ นี่ นี่
เอ้า เอ้า
บ่ทันอีกแล้ว
กบไง
กบไง
แม่น
เฟืองเพิ่นหนาเนาะ
แม่น
เปิดขึ้นเป็นฮูเลย เปิดเฟือง
กันพี่น้อง โอ้ ตัวเหลือง
ดังแหลมปานแขนน้อย
ชัดบ่
แต้มที่สองมาแล้วครับ
มาแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง แต้มที่สอง
ลายหมดโตเลยตัวนี้
อุ้ย แถวนี้กบหลายเนาะ นี่คือไงเลย เอา หมานๆ แล้วจ้ะ
ปนไงแล้ว
เหงื่อแตก เหงื่อบ่ทันสุดอยู่
จัดไป
ไปลุ้นต่อ ว่าสิหมานจักโตเนาะมื้อนี้เนาะ เอ้ย มับ
นี่
แม่เก็บเลย
ที่สามตามมาแล้วครับ
มาติดๆ เลยพี่น้อง
เฟืองน้อยๆ บ่ได้เคลียร์ มาเคลียร์กัน เฮ้ย เอ๊ะ
นี่
เอ้ย แต้มที่สามมาแล้วครับ
เงียบแต่ฟ้า เงียบแตกจวกเลย นี่
ตามมาติดๆ ครับ
มาแล้ว มาแล้ว
แดงเดวเดวเดวอะเดวแดง มาอีกแล้ว เดวแดงแดงอะเดวแดง แต้มที่สี่มาติดๆ แล้วครับ ตาเพ็งพ้ออีกแล้ว บ่เป็นไงเลยครับ ปลายเขี้ยวเพิ่นบ่ถืก
ดินทรายเนาะ
อยู่ใต้เฟืองหนานำ อยู่ในฮอยควายอีกต่างหาก แต้มที่สี่มาแล้วครับ ติดๆ เลย
จวด จวดๆ แล้วมื้อนี้
เหนียวเต็มอีกแล้ว เอา เริ่มมันนำๆ ขึ้นมาแล้วครับ สี่แต้มแล้ว
เดี๋ยวพอออมละบัดนี้พี่น้อง ต่อไป
แมบครับ โอ้ เหนียวแตกจากเลย ตัวที่สองลงนี่แล้วครับ ไหน ไม่ทันเอาตัวนี้ไปใส่ถุงอยู่ครับ หมานสองตัวเลยบัดนี้ นี่เอฟๆ เลยครับ มับ โอ้ย มับเพิ่นว่า เพิ่นสิเอาอยู่กับหม่อง แมบอยู่บักอย่างดี คุบบ่ทัน นั่นดู
บ่ทัน อุ้ย แม่
หาเรื่องหุยๆ เลย อ่ะ ตัวหนึ่ง โดเรมี โดเรมี เอาอีกแล้ว แต้มที่ห้า <laughs> ตะเพ็งหมานมื้อนี่ เปิดขึ้นก็เห็นเป็นฮูเลยครับนี่
ไหนดูสิ
เฟือง เปิดเฟืองขึ้นก็เป็นฮูไปเลย
โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
อุ้ย เพิ่นบ่ทันเหี่ยว ไข่อ่องป่องเลย
ตัวเลาะอยู่
แต้มที่ห้าตามมาติดๆ
ปานเต่าน้อยเลย
แตกจาก โอ้ ตัวนี้บ่เหี่ยว โอ้ นั่นเหี่ยวแล้ว เฮ้ย เนาะ ทงนี่เนาะ ลายฮอดท้องเนาะ
ลายฮอดท้องเลย
ว่าเพิ่นบ่เหี่ยว เพิ่นละเหี่ยวใส่ ยกขึ้นแปนปานหยังไง อ้าว แต้มที่ 5 มาแล้วครับ
มาแล้ว
เดี๋ยวก็ขยับขึ้นเรื่อย
ๆ หาไปเรื่อยๆ แหละเนาะ มื้อนี้ก็บ่ฮ้อนปานใดดอก อยู่ได้อยู่พี่น้อง
กำลังดี แดดอ่อนๆ ลมโชยหน่อยๆ อ้าว อ้าว ถือว่าไงคู่แล้วครับนี่
มาหมาน ใกล้ๆ กันเลยจ้ะพี่น้อง
ญาติมาพ้ออยู่ข้าง หลังจากเอาตัวนั้นแล้ว
ตาเพ็งมาทางพี้
หันหน้ามาพี้ หันหน้ามาพี้อีกแล้ว ศอกหนึ่ง
ศอกยายอาจ อู้ อู้หุยเลย
ตัวนี้ต่อกันแป๊บเดียวเลย
ว้าย ยังเหงื่อนี่เนาะ
ตัวนั้นใส่ถุงกระเทียมแล้ว ยายอาจเคลียร์ตัวนี้พ้ออยู่ข้างกันเลยครับ ศอกหนึ่ง
ไหลดัง
สำไงคู่แล้วครับนี่ เดี๋ยวที่ 6 มาติดๆ เลยครับ
เนี่ย ได้จวดแล้วมื้อนี้ เว้าแล้วก็จวด
ตัวนี้ลาย ลายแต่ลายบางๆ ลายคือเก่า
นี่ใกล้กันเอง
ครับ นี่ตัวตาเพ็งพ้อบางหนึ่ง ใส่ถุงกระเทียมแล้วยายอาจเคลียร์พ้อคือกันเพิ่นนะ นี่ อยู่ข้างกัน ทำนี่ก็ถือว่าไงคู่แล้วครับนี่
คู่ๆ เลยแหละ
แต้มที่ 6 ติดกันเลยครับ แต้ม 5 นี่
โอ้
ห่างกันบ่พอนาที
สุดยอดอีกแล้วมึง
กระโดดคุบไว้ทันอยู่บ่
คุบวัดไว้ เลี้ยงเฟืองไว้
ไข่
ไข่
บ่ทัน เห็น นั่นนั่นนั่นทันอยู่ เห็นแต่เหยี่ยวเพิ่นแตก
บ่ดีคัก
เขาห้อยบ่
ใส่บ่เห็น บ่เห็น
ปึ๊บ ใต้
ทันบ่ทันเด้อยายอาจ
ทันอยู่ ทันอยู่ แต่เฟืองมันหนา อยู่ใต้ฝ่ามือนั่นล่ะ
นั่น
คมบ่ถึงมันดุด
คมบ่ถึงพี่น้อง
คมบ่ถึงพื้น
นั่น โอ้
ยายอาจคุบอีกแล้วทั้งคุณครับ
เพื่อที่ได้ หาแต่ว่ามันดุด
อู้ ตัวนี้หลุดมือ คุณยายก็คุบ
คุบเขียดนี่ม่วน ม่วนถึงเมื่อย
แม่นี่แล่นไล่คุบบักอย่างไกลจังทันครับ <laughs> แม่บักใหญ่เลย อีกเหรอ ตัวนี้ทันบ่ ทันอยู่ครับ นี่
โอ้
เป็นไงบ่ ทันบ่ล่ะ
ทัน เต้นลงนี่แหละ
ส่งจับยาก
แม่เด้อ
แม่ใหญ่ๆ อีกแล้วครับ แม่ตกตรงเลย อุ้ย กบน้อย เขียดอีโม่เพิ่นวะ ต้องเพราะว่าแม่ใหญ่ กบแมบ นั่น เฮ้ย เหี่ยวแตกจากพูน จวกบ่ แต้มที่ 7 มาจนได้ เขียดอีโม่
เขียดเลยนะ
เขียดโม่แม่ตรงๆ พุ่นวะ <laughs> ได้แท้เป็นกบน้อย ซ้ำเขียดอีโม่
พี่เขียดอีโม่น้อยนึง
แต้มที่ 7
กบคือเก่าล่ะ อ้าว มาแล้ว
เฉพาะแนวมือทางดากคือใหญ่แท้ เขียดอีโม่
ข้อยก็ว่าคือมันบ่ คือบ่เต้นว่ะ
จังแม่นเขียดอีโม่ โอ้ นั่น นี่ แม่ใหญ่ๆ คือเก่าครับ
โอ้ย ว่าแต่ว่าท่านดุดอยู่
มานจอย
เอ้า
มานจอย แต้มที่ 8 มาแล้ว เอาแต้มที่ 8 ตามมาจนได้ครับ กบไงเหมือนเดิม
กำลังสิเคลียร์บ่นั่น มานจ่อยเพิ่นน่ะ เผือกนี่เนาะ
ติดถุงมือ สุดท้าย
มาแล้ว
ท้องลายอันท้ายคือเก่า คางลาย
คางลาย ท้องลายเนาะ
แต้มที่ 8 เอาลุ้นพี่น้องสิได้ 10 บ่ ทีแรกว่าจะได้สี่ห้า นี่ขยับขึ้นมาฮอดแปดละ
แต่สิบ่พอแล้วมื้อนี้ หมานจนได้
แปดแต้มไม่ธรรมดาแล้วครับ ช่วงนี้กบเขียดหายาก กบเริ่มหายากแล้ว มื้อนี้ก็ถือว่าฟลุกหมานอีกมื้อนึงครับ อันนี้แมบตรงๆ เลยครับ
นี่
เขียดอีโม่
แมบจังซี่ของ
ตัวแมบก็เหี่ยวแตกปานกบละ เนี่ย เขียดโม่อีกแล้วครับ อู้ แมบตรงๆ เลย เอาเลย เห็นแล้ว พี่น้องเห็นนำบ่บุนี่ แต่มือกล้องเห็นแล้ว <laughs> เห็นมันเมบอยู่ แมบไงเลย อ่อน เต้นกลับขึ้นมาแล้ว เออ นั่น อยู่มือซ้าย เอา ตะเพ็งตัวหนึ่ง ได้คือกัน
อาจได้ใหญ่ ไม่อาจมักของใหญ่
นะ
แล้ว
เป็นคนนี้แหละ สิทันอีกบ่ นั่น นั่น
ทันบ่
อุ้ย เต้นไปเข้าหม่องมัน
กระตือคัก ผู้ฮอดหม่อง นี่เด้
แม่ไปแลดอยู่ นำหาจนว่า ได้บ่
ได้จ้ะพี่น้อง
เขียดไง ขาเหลืองนี่หุยเลยครับ อย่าพอไล่กันเลยครับ
ท่านไปหา
ท่านไปใส่ถุงอยู่พออยู่นะ เขียดไง
เขียดไง จกบ่ได้ อุ้ย เพิ่นบ่อยากออกมาเนาะ
ออกมาก็เต้นไล่นำมาทันอีกเลย เขียดโม้แม่ใหญ่วะติ มับ โอ้โห ขาเหลืองอุ้ยหุย
นี่เขาดี อันนี้
นั่นใส่ถุงก่อน นี่สิเคลียร์ก่อน ใส่ถุงก่อนก็ได้ เบิ่งตัวนี้บ่นี่ เห็นบ่
ข้อยเคลียร์แล้วมันคลานเข้านี่เลย
นั่น พี่ พี่ ปึ๊บ พี่อยู่นอก อยู่หญ้าเลย
ไอ้
นี่ นี่ ดุดมาฮอดนี่แล้ว
โอ้ย ตัวกัน
โอ้ พี่ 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 ไต่ไปแล้ว นั่น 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 ยันไปแล้ว เห็นแต่ขา นี่ ตัวกันจังเลย ไป พอแล้ววะ หมานล่ะ เกียมมือใหม่ เดี๋ยวไปล้างน้ำงามๆ ให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง ไปสรุปยอด หมานแล้ว เสียว 10 แต้มบ่ได้เลยมื้อนี้ มันหายากแล้ว <laughs> 8 แต้มก็ถือว่าหมานแล้วครับ สรุปความหมานของเฮามื้อนี้ครับ กบจัดไป 8 แต้ม ถือว่าหมานอยู่ครับ ช่วงนี้กบหายากแล้ว เขียดเฮาก็ได้บักอย่างหลาย พาพี่น้องกลับบ้านแล้ว ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกะยานมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอีกมื้อหนึ่ง บ่ได้พ้อพี่น้องหลายมื้อ แขกบ่ได้รับเชิญมาเยือน <laughs> ไข้หวัดใหญ่ครับ พ้อกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้วจ้า
มื้ออื่นอยู่ดีมีแฮงก็จะได้พาพี่น้องเลาะอีก